สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่โหมดความแรงของเครื่องยนต์ DDI Blue Power กับนวัตกรรมที่ไม่หยุดยั้งของ ISUZU นอกจากห้องเผาไหม้จะออกแบบใหม่ให้น้ำมันผสมกับอากาศได้ดีขึ้นแล้ว หัวฉีดแบบ High Pressure ยังให้แรงดันสูงถึง 250 เมกะพาสคาล ผลที่ได้คือละอองน้ำมันละเอียดมากขึ้น เมื่อผนวกกันแล้ว การเผาไหม้จึงสมบูรณ์เร็ว ลดการสูญเสีย ส่งพลังให้เครื่องยนต์เต็มๆครับ พลังแรง แต่ถ้าเครื่องยนต์ติดๆขัดๆ ก็ไม่โอเคครับ สลักลูกสูบของเราจึงเคลือบด้วยสารพิเศษทำให้ลื่นไม่ติดขัดทำงานเต็มสมรรถนะ พร้อมด้วยเสื้อสูบอันเป็นเอกลักษณ์ของ ISUZU Melt Inliner ที่เน้นความทนทานและแข็งแกร่งครับ และก็ยังเป็นครั้งแรกของวงการปิกอัพที่เราได้ใช้อิเล็กทรอนิกส์เทอร์โมสตัทมาช่วยควบคุมการเปิดปิดของวาล์วน้ำช่วยรักษาอุณหภูมิในระดับที่พอเหมาะได้อย่างสม่ำเสมอ นี่แหละครับ เครื่องยนต์ดีๆ ที่มาพร้อมกับความแรงของ ISUZU DDI Blue Power สวัสดีครับ